อ่า
และตอนนี้เราก็อยู่ที่
และ สวัสดีครับทุกๆคนนะครับอย่างนี้วะต้องงี้วะต้องงี้วะต้องงี้วะ
เออ สวัสดีครับทุกๆคน
สวัสดีครับทุกๆคนครับผมตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับคุณเจนวิทย์
เราอยู่กันที่อีแทวอน
อีแทวอนนะครับผมเรามาทำอะไรกันครับผม
เรามาเดินถ่ายรูป
เดินถ่ายรูป
รอเวลาขึ้นเครื่อง
ต้อง
เจนไม่ขึ้นเครื่องค่ะ
เราเราต้องพูดแบบนี้เราต้องพูดแบบนี้ด้วยว่าใครอยากเห็นพี่สิงห์กดหนึ่งไงปะ
ถ้าเกิดว่าคนดูถึง สองหมื่น คนเราจะให้เห็นหน้าพี่สิงห์นะครับ
ครับผม ครับผมสำหรับใครที่กดไลค์มานะครับผมกดถึง สองพัน คนนะครับเราจะแจก gift voucher กันเลยทีเดียวนะฮะ
ทุกคนยังอยู่ใช่ไหมครับทุกคน
ทุกคนยังอยู่ใช่ไหมฮะถ้าอยู่กดหนึ่งฮะ พี่สิงห์
ปิดปิดหน้ากล้องไปข้างหลังเร็วโอป้าดีเฮ้ยตรงนี้ดี
โอ้ ย
เฮ้ยดีอันนี้ดีอันนี้ดี
นี
โอ่ป้าดีอะไรวะ
ตรงนี้ดี
ไปยืนได้เลยอันนี้ดี
ไปเร็วไปถ่าย อุ้ยดี
พี่เจนโฮ
อันนี้ดีโอ้ยเอาใหม่
เหรอ นี่นั่นอันนี้ดีเหรอ
ไปพี่สิงห์ต้องยืนตรงนี้
คิดโอป้า สิงโตโอป้า
พี่สิงห์ไอพี่คริสอย่าทิ้ง
เดี๋ยวเสื้อดำ
เดี๋ยวเสื้อเออมัน
อ่าใช้ท่าเดียวกับอานนท์ใช้ท่าเดียวกับอานนท์ เออ เออ
จมูกท่าเดียวกับอานนท์ต้องเห็นสันจมูกต้องแบบหันข้างหน่อยๆอ่ะ
บายไหลอยู่อานนท์เข้ามาดู
ต้องเบอร์เบอร์เอ้ยต้องแบบ แอปไม่มองกล้อง
แต่ถ้าเจนนี่ปาหนันต้องเป็นไง
<laughs>
อันนี้รายการอะไรเนี่ย
อันนี้คือคนถ่าย
นี่คือแม่คนไทย
อันนี้คือแม่คนถ่าย
สามสอง ไปฮะได้ทั้งรูปแหละเดินต่อฮะ
ป่ะ
ไปฮะ มาแบบว่าให้คนไทยหายคิดถึงนิดนึงเพราะว่าเราหายไปนานเดี๋ยวเราจะกลับไปเจอกันที่กรุงเทพนะฮะ
เกาไหมเกา
ไม่คัน
งานกำแพง พี่ท็อปปิ้งไม่ซื้ออะไรหน่อยหรอเดี๋ยวน้องซื้อไปน้องซื้อไปให้แต่พี่ท็อปปิ้งต้องจ่ายเงิน
อย่าว่าพี่เต๊ก
อะไร
ประเทศไหนก็ต้องถ่ายกำแพง
ตรงนี้ดี ถ่ายลงไป
โอ้ยตรงนี้สวยมากเลยทุกคนอยากให้ทุกคนเห็นมากเลย
ถ่ายลงไปจะสวยตรงนี้
สวยมากเลยอ่ะคนนี้คืออีแม่
ก็อยากหันหน้าหน่อยนะ
ไปซ้ายครับเขาบอกซ้าย
กลับคืนนี้แล้วครับตอนสามทุ่มถึงประมาณตีหนึ่งครับทุกคน
ซ้ายรูนั้นครับ
อ่ะไปไปสักรู อยากจะบอกว่าคนเกาหลีสวยมาก สวยมากจริงๆเดินมาร้อยคนนี้สวยไปแปดสิบห้านะฮะ
แฮม แฮม
เลิศเวอร์นะฮะ เฮ้ย น่ารัก
หันมายิ้มเลย
น่ารักอ่ะ
สรุปก็คือ
สรุปคือนั่นหมากินเนื้อนะ คือปล่อยออกมาคือ
กระโดดเลย
แดกเลยฮะ หู พี่สิงห์ซื้อให้หน่อยขอคันนึง
ตลกเหรอ
ขอคันนี้ซื้อให้หน่อย
ฉันยังไม่ได้
ขอคันนี้ซื้อให้หน่อย
เอาแค่รถฉันยังไม่มีเลย
<laughs> กูมีเหรอ
ข้างล่างพอเราสตาร์ทมันจะเป็นไอพ่นขึ้นมา
ขนาดจังวะ
อืมแถวบ้านเรียก jetpack แล้วล่ะ
ก็คือก็คือ
แถวบ้านเรียก jetpack แล้วล่ะ
ก็คือลอย
กูไม่เราไม่อินอ่ะมันเป็นมันเป็น street art อ่ะบอกไม่ ถูก
street art
มันมันค่อนข้างเป็น street อ่ะ
ใช่เพราะตอนนี้เราอยู่เอาอยู่
ใช่ใช่
คืออะไร
คืออะไรวะ
อืม
อะไรวะ
อะไรวะ
โอ
พี่
อะไร
้
เจน
วะ
กูยังไม่เข้าใจเลย
อะไรวะ
ทำไมคันวะ
นี่นี่คิด
หืม
แล้วหันไปดูว่าที่เนี่ยคนจับมือด้วยกันเยอะมากเลย
เนี่ย ทำไมมันเป็นแบบนี้ล่ะ
คนสิง มันก็เลยแบบว่า
ฮะทุกคนต้องจับมือกันขนาดนี้เลยเหรอฮะ
สิงโตใช่ไหมที่เราพูดกันบนรถอ่ะ
ทุกคนฮะหน้าข้างหน้าก็ควงกัน
ไป
ฮะ
เนี่ยพอพูดปุ๊บก็จับ
ไม่
เห็นปันละ
ปั๊บเลยอย่างเงี้ย
อ๋อผมไม่ได้ดูหรอกครับว่าผู้ชายหล่อหรือเปล่าผมดูผู้หญิงสิครับจะดูผู้ชายทำไม
เขาบอกว่าเกาหลีเป็นเมืองแห่งการจับมือ
จริงเหรอ มาหน้า
ใช่
เนี่ยดูสิ
หนาว
ผู้หญิงก็จับมือ
ข้างหน้าก็จับมือกันอีกแล้ว
ระวังรถจ้า
ระวังรถ
เออใช่ที่เห็นผู้หญิงเป็นเพื่อนกันเขาก็เดินจับมือกัน
ใช่
ไหนคู่นี้เดินจับมือให้ดูหน่อย
งั้นแสดงว่าคนไหนที่เราอยากจับมือเราเดินเข้าไปจับมือเขาอย่างนี้ก็ได้เหรอ
เราก็เลยเดินเข้าไปจับมือได้
คู่นี้จับมือให้ดูหน่อยเฮ้ยเขากอดกัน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 
ยังไม่ได้กอด แต่เขาก็แบบเขาก็อบอุ่นดีเนาะ
ไม่หรอกเป็นการเทสว่าแบบแต่ละคนเป็นโรคมะเร็งหรือเปล่า
ไม่ ทำไมอ่ะ
ไม่เป็นโรคหัวใจหรือเปล่า
ทำไมอ่ะ
เหงื่อมันจะออกมือ
อ๋อเหงื่อมันจะออกมือ
อ๋อ
ออกเยอะด้วย พี่สิงห์ขอคันนี้ได้ไหม อย่างเฟี้ยว
ไปอยู่ในโหมดแล้ว
ใบขับขี่ล่ะ <laughs> ไม่มีไงจ๊ะ
อุ้ยเนี่ยเนี่ยชนกันไปเลย ชนกันไปเลย
เออนะพี่สิงห์
ชนไปเลย
สองคนนั้นมันเกินไปแล้วนะ ฮะยังไงดี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ยังไงดีเฮ้ยจะไปไหนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เราโมโหด้วยแหละเราอะเราอย่าอารมณ์สิ ดูสิพี่สิงห์คู่นี้เขาแบบว่าสวีทเฮ้ย กลับมาจะวิ่งไปใส่เขาอย่างเดียวเลยใจเย็นๆอะโธ่
เอายังไงอ่ะ
เออเอายังไงอะเออโมโหแล้วอะเออ
ว่าคันนี้เอายังไงอ๋อมีคนเรียก
อ๋อ อุ้ย work อันนี้สวยแต่รถกำลังลงพี่สิงห์มานี่ อ่ะคิดบีพี่เจ๊อ่ะส่งให้พี่เจหน่อย
รถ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 
พี่เจน
เอาเราเป็น
รับจ็อบพี่เจน
ตำรวจแล้วเหรอ
อ่ะเป็นแอดมิน
แอดมินนะคะตอนนี้พบกับแอดมินเจนนะคะ
แอดมิน
พี่คิดอยู่ไหนคะ พี่คิดอยู่นี่ไงคะ ไม่เห็นเหรอคะ นี่ค่ะพี่คิดอยู่นี่ค่ะ
ดีอะตรงนี้สวยอะ
เธอรถข้างหลังเขาจะเลี้ยวหรือเปล่าแป๊บนึงนะ
รถเลี้ยวรถเลี้ยวพี่คิดรถเลี้ยว
พี่สิงห์พี่สิงห์ลุกก่อน
คิดทางลาดชันอันตราย
ได้พี่หลิงอะไรนะได้ปะน่าจะได้อ่ะไป
ยัง
เบลอ นี่ไม่ใช่เตนะ
หน้าชัด
เอา
หน้าเบลอหลังชัด
เอาพูดขนาดนี้ก็รู้เลยว่าถ่ายรูปไม่ดี
เออไม่ใช่นี่ถ่ายดี
ดีเหรอ อืม
เหมือนตอนที่เราเหมือนตอนที่เราขึ้น ขึ้นสถานีตรงนั้นน่ะ แล้วถ้าเกิดมีคนคนหนึ่งล้มลงมาก็คือเป็นโดมิโนล่วงลงมาทั้งแผงเลย อ่ะ ตามติดชีวิตสิ่งคิดโซตัสนะครับโอ้ยพูดเรียกอย่างนี้โกรธเลยอ่ะ
โน
สิงโตโซตัสอ่ะ
กลัวหายมากบอกขนาดนี้
<laughs>
ไม่เป็นขนาดเลย โอ้บ้านเมืองเขามีจัดเรียงได้สวยงาม
เอาไว้ให้หมาถามโอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ผิด
การรถมันขูดกันนะคะเพราะที่นี่ที่จอดรถมันน้อย
อ๋อ แล้วถ้าเกิดว่ามัน
จอดยังไงก็ได้ให้มันไม่โดนมากที่สุด
อ๋อ
แล้วถ้ามันเบียดไปที่สุดเพราะดูจากสภาพรถแล้วมันเบียดมากเลยนะ
skill การจอดรถ
คันอย่างน่ารักเลยอ่ะ
ใช่ไหม
คันเล็กมากอ่ะ
เป็นสปอร์ตเลย
แต่เป็นรถที่เห็นแก่ตัวนะนั่งสอง
เออนั่งได้แค่สองคน
แต่ดีนะได้ออกกำลังกายเห็นไหมล่ะขึ้นเขาลงเขาเนี่ย
เดี๋ยวจะต้องเลี้ยวขวาด้านนี้
ปวดขาเลย
เคยดูนี่ป่ะดิคาเลเต้คิดอ่ะ
เคย
เนี่ยบ้านเมืองเขาเป็น feel เหมือน
นี่ไงผมทรงเดียวกันด้วย
อืม มามากับแม่แน่ๆกูว่ามาทำภาคสองว่ามาถ่ายภาคสองเที่ยวกูเปล่า นี่โอ้โหแดงต้องดึงขนาดนั้นด้วยอ่ะบางทีอ่ะ
แดงต้องดึง
แดงต้องดึงแดงต้อง
เป็นชื่อเป็นชื่อเกาหลีนะแดงต้องดึง
ชื่อใหม่ของพี่แปมนะฮะแดงต้องดึง
<laughs> แดงต้องดึงว่ะ
เด็กเรื่องนี้อะไรวะ
นี่เขามาถ่ายคาราเต้คิดภาคสอง
นี่
อุ้ย
นะครับ
คาราเต้คิด
อุ้ยพี่เจนพี่เจน
คาราเต้คิดภาค
เสื้อเขียวดีเสื้อเขียวดี
ไม่เอา
เสื้อเขียวดี
หมายถึงเสื้อสวยกูไม่ได้หมายถึงว่าเขาหน้าดี
ไม่ เออ
ไปแวะเล่น
ถามเขาหน่อยว่าซื้อจากที่ไหน
น่าจะซาร่านะ
สนามเด็กเล่น
โอ้โหสนามเด็กเล่น มันเกินวัยแล้วไหมอะ
หมีใหญ่หมีใหญ่เห็นหมีไหม
ไหนมี
เห็นหมีหรือเปล่า
ไม่ เจอเด็ก ไปละพี่ดา
อะไร
สนามเด็กเล่นไหม
เฮ้ยทำไมตอนเด็กๆพี่เคยมาเล่นอะไรอย่างงี้บ้างตอนเราเด็กๆอ่ะ
บ้านเราไม่มีอ่ะ
บ้านเราไม่มี
บ้าตอนเด็กๆมีแต่เป่ายางเป่ากบดีดลูกแก้วอย่างนี้
บ้านเราริมถนน
มันอยู่ที่บ้านเราด้วยแหละบ้านเรามันไม่มีแบบ
เขาไม่ได้ใส่ใจกับสวนสาธารณะเท่าไหร่
เออ
ฮะ เข้าเขาไง พูดผิดพูดผิดเข้าเขา
อานนท์อานนท์ทำไมนะทำไม ทำไมนะทำไม
โพสท่าอานนท์หน่อย
อ่ะโพธาอานนท์เรียงกันเร็วอ่ะหนึ่งสองสามอานนท์โพธา มุมกล้องอยู่นี่ต้องเห็นสันต้องเห็นสันเออสี่ห้าองศาเห็นสัน เออนี่
พี่แปมบอกให้ผมทำทั้งหมด
เนี่ย
บอกให้ผมทำทั้งหมด
เนี่ยคนเนี้ยรายที่สุด โอ้โห ถ้าหมุนขนาดนั้นน่ะก็เหวี่ยงหนึ่งร้อยแปดสิบองศาไปเถอะ หูยหูยแล้วตอนแล้วตอนวิ่งขึ้นไปก็เอาตีนเสยหน้า คิดเห็นหมีไหม เห็นหมีไหม <laughs> อันนี้เด็กหญิงยุ้ยนะคะเด็กหญิงยุ้ย <laughs> ถึงทางยังไงอ่ะไม่เข้าใจ อ๋อ อ่า มันก็ต้องปั่นไปเรื่อยๆอย่างนี้เหรอ
มาพี่ติ๋งมาเอาแม่
มา
ก็ได้มา
sorry
นะหนึ่งสองสาม ของแม่สีอะไรอ่ะ เอ้าแม่สีแดงแม่ก็นำลูกแม่นำลูกได้ไงวะ
<laughs> เด็กบอกเด็กบอกพวกนี้พวกนี้แย่งหนูเล่นนะ พวกนี้แย่งหนูเล่นนะ
นี่สี่สิบกว่าแล้วนะ
<laughs> โอ้ยมีถอยเล่นด้วยอ่ะ เออ
อุ้ยร้องจริงด้วยอ่ะ ขอโทษร้องจริงด้วยขอโทษ
ยังคงเล่นเด็กโด ยังคงเล่นเด็กโด อย่านะนี่ก็เป็นคนรักเด็กนะอย่ามาโวยวายใส่นะ เด็กอายุสิบแปดสิบเก้านะ ไหนโอ้ยอยากออกกำลังกาย อยู่ๆก็อยากออกกำลังกาย อันนี้จะเป็นร้านของหวานเหรอ ร้านมักกะลองเหรอ
ชุดเราพี่แบมเร็วเดี๋ยวไปถ่ายให้ มันสีแดง
ไม่บางทีเตมมันก็พูดแบบอวยไงมันไม่ได้พูดเรื่องจริงหรอก เลี้ยวซ้ายแต่เขาบอกห้ามเลี้ยวซ้ายนะ นี่ไงป้ายเขาบอกอยู่ห้ามเลี้ยวซ้าย <laughs> โอ้ยพี่แปมพี่แปมเหมือนอันนี้เลย
สิงต้น ไปซ้ายสิงต้น ไปตึก เจ วาย พี ไปหาพี่แบมอ๋อ แบมแบมกับเซเว่นใช่ไหมครับ พี่เจนสวัสดีค่ะ ไปตึก เจ วาย พี เลย ทำไมเราต้องไปด้วย
ร้านแบบ น่าใช้ชีวิตในช่วงหน้าหนาว
ไปหาแบ็คพิงค์ยังเข้าได้เข้าเข็มกว่าเยอะ อ่าเซลเซลกันเข้าไปนะฮะ เซลกันเข้าไป
อยากแบบเดินเดินอยู่แล้วเจอโกยอนจอง
เนี่ยแบบเดินเดินอยู่แล้วเจอเงินสองล้านวอน
ไปแล้วนะทุกคน มาแบบแค่ทักทายขำๆเดี๋ยวไว้เจอกันนะจ๊ะ บ๊ายบายหน่อย
เดินเดินอยู่แล้วเจอโกยอนจองอะไรเงี้ย
อืมแม่งบ๊ายบายจริงด้วย
เอา